ที่ศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยได้มีมติร่วมกับสมาคมนักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนาและภาคีเครือข่ายองค์กรชาวพุทธ ได้ให้เดินหน้าทวงถามรัฐบาลเรื่องการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชนะคะ โดยมองว่าที่ผ่านมาคณะสงฆ์รับกิจนิมนต์นายกรัฐมนตรียอมไม่เคลื่อนไหวเรื่องนี้อยู่เพียงลำพังแค่ฝ่ายเดียวค่ะ ขณะที่อีกฝ่ายยังไม่หยุดจึงมองว่าวิธีการเช่นนี้ไม่มีมาตรฐานและไม่สามารถทำให้ปัญหายุติลงได้ คณะสงฆ์จึงจะไม่รออยู่เฉยแล้วนะคะ ขอเดินหน้าแสวงหาความเป็นธรรมในการสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชต่อไป อันนี้เป็นท่าทีล่าสุดจากพระเมธีธรรมาจารย์ แล้วก็ทางด้านของศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งชาติ แล้วก็คณะสงฆ์ภาคีเครือข่ายต่างๆค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องที่พระเมธีธรรมจารย์ท่านออกมาพูดหลังจากที่ท่านโดน ควบคุมอย่างใกล้ชิดต่อเนื่อง
อืม
แล้วก็มีข่าวถึงขั้นว่าสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยท่านบอกว่าท่านได้รับคำเตือนจากผู้ใหญ่ว่าบางฝ่ายเนี่ยจะหาทางเล่นงานท่านจนสิ้นความเป็นพระ
ค่ะ
อืม
ท่านก็เลยหยุดทำเรื่องต่างๆไปสองสัปดาห์แต่ตอนนี้ก็กลับมาแต่อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นมติของคณะสงฆ์อีกกลุ่มหนึ่งที่ก็ค่อนข้างมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือองค์กรพิทักษ์พระพุทธศาสนาที่ภาคใต้นะครับองค์กรพิทักษ์พระพุทธศาสนาที่ภาคใต้เนี่ยมาออกแถลงการณ์เมื่อวานนี้นะครับ
อีกครั้ง
อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้พูดเรื่องสังฆราชโดยตรงแต่พูดถึงเรื่องบทบาทของพระพุทธอิสระ
ค่ะ
อืม
นะครับบอกว่า จะมีการรวมตัวให้ พระพุทธอิสระเนี่ยนะครับสูญสิ้นความเป็นพระนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างรุนแรงอีกเหมือนกันนะครับเป็นการรวมตัวของคณะสงฆ์ที่ภาคใต้ซึ่งก็มีบทบาทสำคัญนะครับเป็นพระผู้ใหญ่จากจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้างจังหวัดสงขลาบ้างที่ออกมาพูดเรื่องพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาของคณะสงฆ์ภาคใต้เนี่ยยังมีอยู่นะครับแล้วก็น่าจะยังไม่จบลงนะครับนี่เป็นภาพจากแถลงการของของพระที่เป็นพระวัดเกาะใหญ่นะครับอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับซึ่งเป็นเป็นผู้ประสานงานขององค์กรพิทักษ์พระพุทธศาสนาที่ภาคที่ภาคใต้
ค่ะ
พระภาคใต้เนี่ยประกาศ อุค อุเคปนียกรรม
เป็นภาษาพระนะคะ
อุเคปนิยกรรมหมายถึงการขับพุทธอิสระหรือพระสุวิทย์ออกจากคณะ
ออกหมู่สงฆ์
อ
สงฆ์นะครับเนื่อง
ครับ
ืม
จากมีพฤติกรรมการเมืองมีการพูดถึงให้ร้าย พระรูปอื่นๆที่ท่านปฏิบัติศาสนกิจในภาคใต้อย่างดีงาม ต่อมาต่อเนื่องตลอดมานะครับแล้วก็พูดถึงการทำให้พระภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักของประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนไปทั่วเนี่ยนะครับพระปลัดนรุตชัยซึ่งเราเห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้เลยบอกว่าเห็นสมควรตัดขาดภิกษุเช่นนี้จากคณะสงฆ์ขอให้พระสงฆ์ทั่วสังฆมณฑล
ครับ
ร่วมกันลงทัณฑกรรมตามแนวพุทธวิธีที่ทรงอนุญาตประกาศอุค
อุกเขปนิยกรรม
เคปนิยกรรม
ค่ะ
ครับ
เขาอ่านผิดขอโทษด้วยนะครับขับไล่ ทุมมังกุภิกษุผู้ไร้ยางอายนี้ออกจากหมู่สงฆ์ให้สมกับที่ได้สร้างความเสียหายให้กับพระพุทธศาสนา มีคำหลายคำซึ่งเราไม่เคยได้ยินนะฮะแต่ว่า
ค่ะ อันนี้เป็นปฏิกิริยาล่าสุดเลยใช่ไหมคะแต่ว่ายังไม่มีปฏิกิริยาออกมาจากทางด้านของพระพุทธอิสระนะคะต่อกรณีนี้
ล่าสุด ครับเพราะว่า พระพุทธอิสระไปไปพูดถึงพระสองท่านที่อยู่ในรูปว่าเป็นเหมือนกับ
อ๋อ
พระที่มีฝักฝ่ายทางการเมืองท่านก็เลยบอกว่าท่านเนี่ยทำงานในพื้นที่มานานแล้วก็ทำงานในพื้นที่ซึ่งมันมีความรุนแรงด้วยไม่ควรจะพูดถึงท่านแบบนี้